ไก่ทอดไม่มีกระดูกกับคิมมาริสูตรนี้บอกเลยว่าไม่มีใครบอกว่าไม่อร่อยเพราะกินอยู่คนเดียว
ล้อเล่นล้อเล่นอร่อยจริงๆ
วันหยุดยาวนี้ลองไปทำกันดูนะคะเริ่มที่ทำคิมมาริก่อนไอจะใช้วุ้นเส้นเกาหลีคลุกกับแครอทฝอยน้ำมันงา
เริ่ม
งาขาวคั่วแล้วก็ซอสปรุงวางบนแผ่นสาหร่ายแล้วห่อได้เลย
รส
ใครที่หาวุ้นเส้นเกาหลีไม่ได้ใช้เป็นวุ้นเส้นบ้านเราได้นะ
ห่อเรียบร้อยก็ชุบกับแป้งทอดกรอบแล้วเอาลงทอดด้วยไฟกลางจนสีเหลืองกรอบแล้วสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้
ส่วนไก่ทอดไม่มีกระดูกอาจจะใช้ส่วนน่องมาปาดรอบๆตรงข้อมีดเฉือนตรงด้านข้างแล้วเลาะออกมาแบบนี้แล้วค่อยๆรูดเนื้อไก่ลงมาไก่กับแป้งทอดกรอบชุบไข่และเกล็ดขนมปังปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วทอดด้วยไฟกลางได้เลย
ใช้ ชุบ ของทอด
ที่ทำวันนี้ไอจะไม่ปรุงรสเยอะนะคะเพราะว่าเราจะเอามาราดกับตอกโบกีอีกทีน่ากินมากอาจุมาก็อาจุมาเหอะแกกีไอแนะนำเป็นของดงวอนป้ายยาหลายรอบซื้อตุนไว้ที่บ้านเลยทำง่ายมากๆแค่8
ตอกบก และ
นาทีเท่านั้นวันนี้ไอใช้เป็นสูตร hot spicy นะในก็จะมีแป้งต๊อกกับซอสให้มาเยอะมากน้ำให้เดือดแล้วใส่แป้งต๊อกที่ล้างทำความสะอาดแล้วได้เลยตามด้วยซอสแล้วต้ม8
ข้าง ต้ม
นาทีไอชอบต๊อกของดงวอนเพราะว่ารสชาติเหมือนกินที่เกาหลีเป๊ะๆ
คือที่